สกินน้องอาย่า
招牌笑容的配方是甜蜜再现，美好时光不变。哇！
และนี่ก็จะเป็น skin ของน้องอาย่าที่ค่ะจะยาวบอกเลยว่าโคตรจะน่ารัก และเมื่อเดินนานๆไปตัวของน้องนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ ขี่บนถ้วยชานี่แหละอะไรประมาณก็โคตรจะน่ารักเลยแหละ
新口味已出炉。
ส่วนการตีปกตินะคะ ก็จะชัดเจนดีนะประมาณนี้ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้เลย
别打瞌睡啦！
skill สองกระโดดขี่เพื่อนนะคะ ก็จะทำการนั่งชิงช้าแล้วก็กระโดดลงก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยส่วน
越过彩虹，与你重逢。藏进记忆，
ulti ก็เหมือนจะบัง map นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เมื่อขี่เพื่อนแล้ว ulti ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
与你重逢。
มีลักษณะประมาณนี้เลย และในส่วนของท่า warp สีสดใสมากเลยหญิงโคตรชอบดูดิทุกคนเรียกรถออกมาก็จะประมาณนี้
童年的记忆太短，长大的时间却很长。
ใครที่ชอบ skin นี้ก็หวังว่า จี เอ็ม จะใจดีเอาเข้าไทยมานะ